ธัญพืช ที่มีมะพร้าว มะพร้าวก็คือมะพร้าวกะทิ สวัสดีครับวันนี้เรามา ดูการกวนข้าวทิพย์นะครับ ในการก่อนที่จะออกพรรษาของทุกๆปีนะครับหรือว่า ประวัติการกวนข้าวทิพย์ก็เขาเรียกว่า ข้าวมธุ ปายาตนะครับ ประวัติความเป็นมาก็คือนางสีดาเนี่ย ทำถวายพระโคตมพุทธเจ้านะครับก่อนที่จะตรัสรู้ก่อนพุทธกาลนะครับแล้วก็ ไม่ได้ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่า ส่วนผสมเนี่ยมีแบบนี้หรือเปล่าแต่ก็จะเป็นข้าวแล้วก็ น้ำนมวัวนะครับน้ำนมวัวบริสุทธิ์ ทีนี้พอผ่านมา หลายยุคหลายสมัยเราก็จะต้องแบบว่า ส่วนผสมแล้วแต่นะครับก็คือหลักๆแล้วก็จะเป็นพวก เขาเรียกอะไรธัญพืชนะครับเนี่ยครับธัญพืช ที่ มีมะพร้าว มะพร้าวก็คือมะพร้าวกะทิ นะครับแล้วก็มี ข้าวที่แบบมันกำลังตั้งท้อง ครับ
แล้วนี่กวนนานแล้วยังพี่
ข้าว อันนี้กวนนานแล้วครับผม กระทะนี้มันเล็กพอดีกระทะเนี้ยเล็ก ทีนี้กระทะเนี้ยมันสุกก่อนนะครับพอหลังจากที่เราตักออกหมดแล้วเราจะตัก ตัวนั้นมาแล้วก็คือจะมากวนเนี่ยนะครับก่อนที่มันจะเป็น ก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ก่อน นะครับ
อ๋อ
มันจะเป็นน้ำเงี้ยก่อนครับเนี่ยก็คือกะทิเลย เนี่ยคือกะทิที่ยังไม่ได้ใส่ส่วนผสมเนาะ ครับพอเราใส่ส่วนผสมไปปุ๊บแล้วก็ เราก็ต้องคนแบบนี้เรื่อยๆครับเพราะว่าทำไมถึงต้องคน ไม่งั้นมันจะไหม้ด้านล่างครับมันจะไหม้ด้านล่างครับและในการคนพอมันเริ่มเหนียวปุ๊บก็ทีนี้ก็พละกำลังมีเท่าไหร่ก็ต้องใส่ให้หมดเลย นะครับ
นี่
อุปสรรค
ต้องกวนตลอดเลยเหรอครับ
ใช่ครับกวนตลอดเลยไม่งั้นมันจะไหม้ครับมันไหม้ด้านล่าง อุปสรรคในการกวนก็คือควันนะครับผมนะครับ นะ ปกติแล้วการกวนข้าวทิพย์เขาบอกว่าจะมีแต่สาวพรหมจรรย์สาวโสดนะครับ <laughs> สาวเรือน้อย
แล้วเรากวนเสร็จแล้วเราเอาไปวัดเหรอครับพี่
ครับก็คือส่วนผสมเนี่ย ก่อนที่เราจะเอามาลงเนี่ยเราเอาไปให้พระสมโภชทำพิธีแล้ว นะครับ เสร็จแล้วเราก็มากวนพอมากวนเสร็จไอ้ที่เราเห็นที่เราตัก ก็จะเป็นแบบประชาชนที่ก็ร่วมทำบุญมานะครับ
อืม อืม
ประชาชนร่วมทำบุญมาเราก็จะแบ่งไปครับตามที่รายชื่อ นะครับตามรายชื่อทำบุญ หลังจากนั้นก็ เอาไปถวายพระนะครับผม โดยปกติทั่วไปเขาจะกวนกันประมาณน่าจะ วันที่7วันออกพรรษาเลย แต่อันนี้เราทำก่อนเลยครับเราทำก่อนเลยทุกปีครับเราทำก่อนทุกปี ใครที่สั่ง ร่วมทำบุญมาได้แน่นอนครับต่างจังหวัดเราก็จัดส่งนะครับ ครับไม่เกิน3วันของถึงครับผม ในทุกๆปี ไม่มีการใส่สารกันบูดนะครับ
นานค่ะ
อยู่ได้นานครับอยู่ได้นาน ถ้าผสมไม่ได้ไม่ถูกสูตรไม่อะไรก็ราขึ้น วันสองวันราขึ้นแน่นอนครับนะครับ
แล้วหมู่บ้านอื่นเขาทำแบบนี้ไหมครับ
ส่วนมากเขาก็จะไปทำที่วัดนะครับถ้าไม่มีคนพาทำ
อ๋อ
ถ้าไม่มีคนพาทำเขาก็จะไปรวมตัวกันทำที่วัดครับผมนั่นแหละครับ
แต่ที่บ้านกรวดนี่ก็คือทำทุกปีอยู่แล้ว
ทำทุกปีครับผมก่อนออกพรรษาครับผม เราจะได้ถวายพระก่อนเขาเลยครับเราได้
แล้วทำทั้งหมดแค่นี้แหละครับ
ใช่ครับก็คือตามที่ ปัจจัยที่แบบว่า ประชาชนร่วมบริจาคมาพี่น้องร่วมบริจาคมาเพราะว่า
อืม
วัตถุดิบครับมันแพง โดยเฉพาะ กะทินะครับ ปัจจัยหลักเลยครับคือกะทิครับผมแล้วก็น้ำตาลทรายครับแล้วก็ เนี่ยครับ ถั่วลิสง ครับ
เนี่ยอันนี้มันใกล้สุกอย่างใกล้ได้อย่าง
ใกล้ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ระหว่างรอที่ตรงนู้นตักหมดเราก็ต้องคนไปเรื่อยๆครับไม่งั้นมันจะไหม้ครับ ปกติคนจะเยอะนะครับปกติเพราะว่าหนุ่มๆสาวๆแต่พอดี อันนี้เราแบบ เสร็จไวครับเลยจังหวะที่วันทำงานด้วยนะครับ
ส่งหมดค่ะ พี่น้องที่ช่วยมาชนระยอง ส่งถึงที่ค่ะ ได้ปัจจัยจากพี่น้องช่วยอุดหนุนมา ปีละไม่ต่ำกว่า20,000 20,000กว่า
กระทะขนาดนี้ กะทิต้อง กี่กิโล เราก็เนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยเรา ตวงวัดเลย ครับเราก็จะตวงวัดเลย
อันนี้เขาแป้งเขาผสมแป้งแล้ว
แป้งอะไรสีเขียวเนี่ย
อันนี้ก็ ใบเตยครับใบคั้นใบเตยแล้วก็ผสมแป้งผสมแป้งก่อนที่พอไอ้นั้นเดือดเอาไอ้นี่ลง แล้วก็เนี่ยครับอันนี้ก็เป็น งาแล้วก็ ถั่วลิสง
เอาน้ำตาลนี่หลากหลายนะ
ครับมีทั้งน้ำตาลปี๊บ
แบบ แบบมีอะไรเนี่ย
แล้วก็น้ำตาลทรายขาว
กลูโคสไซรัป
อันนี้ ครับ ไอ้กลูโคสนี่ก็คือเหมือนมันเขาเรียกว่าสารเพิ่มความหวาน
อืม
สารเพิ่มความหวานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครีมเทียมครีมเทียมข้นหวานนะครับก็คือ
อัน ที่ผมเห็นคือเตรียมมาตั้งแต่เมื่อวานเลยใช่ไหม
เตรียมใช่ครับเพราะว่าเราต้องไปหาวัตถุดิบมาก่อน
ที่
ครับเราเตรียมวัตถุดิบมาแล้วก็ทีนี้ก็พอเตรียมวัตถุดิบเสร็จปุ๊บเราก็ต้องดูจำนวน คนเราด้วยครับผมถ้าน้อยก็อย่างที่บอกครับก็คือ มันเป็นการใช้พละกำลังบวกกับ อุปสรรคก็คือควันมันเข้าตาเนาะมันเข้าตาก็
อืม
เต็มที่ก็5 นาที10 นาทีเราต้องออกแล้วก็คนใหม่ก็เข้ามาครับต้องสับกันครับผม
อันนี้กวนตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหรอพี่หรื
ใช่
อ
ตั้งไฟเมื่อคืนครับตั้ง
อ๋อแต่ว่า
กะทิเมื่อคืนแล้วก็ เมื่อประมาณ 11 โมงครับเริ่มกวนเมื่อประมาณ 11 โมงครับผม
อ๋อครับ
ตัวนี้ก็คาดว่าจะค่ำๆพอดี
อ๋อ
เนี่ยตัวเนี้ยตัก
เตานั้นก็โตหลังจากนี้อีกใช่ไหมเตาตอนนะ
เดี๋ยว จะ ตักมาใส่ตัวนี้ครับจะตักจากโน้นมาใส่ตัวนี้ครับเพราะว่า
อ๋อ ครับ
ไอ้นี่มันเล็กครับ พอเราใส่ส่วนผสมไป มันจะล้นออกเลยมันไม่ได้ส่วนผสม
กระทะหนึ่งไม่ต่ำกว่าเกือบ6,000
อืมครับ ไม่ต่ำกว่า6,000 บาท
ใช่
ที่
ค่าใช้จ่าย
ใส่วัตถุดิบลงไปเนาะ
กับใช่
ครับ
วิถี ชนบทบ้านเราเนี่ยแหละครับผม ครับทุกวันนี้เริ่มจะค่อนข้าง หาดูยากนะครับทุกวันนี้ถามว่ามีไหมมีครับแต่ว่าส่วนมากแล้วเราจะต้องไปดูตามวัดตามวาครับเพราะว่าจะเป็นศูนย์รวม อย่างนั้นนะครับแต่ทีนี้ก็คือ คนที่นอกจากคนที่จะ ช่วยเป็นตัวเงินมาแล้วเขาก็ยังมาช่วยแรงด้วยครับผมครับนั่นนะครับ
อืมครับผม
ถ้าที่วัดก็คือส่วนมากก็คือคนก็จะไปช่วยแรงซะมากกว่าครับ
อืม
ตัวเงินก็แล้วแต่ผู้จัดทำหรือวัดนะครับ เนี่ยนะครับพอเริ่มเนี่ยเราก็ต้อง ให้มันแห้งแล้วก็ค่อยปิดฝาแล้วก็เราก็จะมาไล่รายชื่อ กระดาษอยู่ไหนไม่รู้ครับไล่รายชื่อจัดส่งครับที่นี่ครับ หนึ่งก็คือ100ก็คือจะ1กล่องครับคนที่ช่วยมา100 บาทเราก็จะ1กล่องใครช่วยมา 500ก็5กล่อง
อืม อืมครับ
ครับนั่นแหละครับทุกรายชื่อที่ ร่วมทำบุญมาครับได้รับหมดทุกคนแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับไอ้ยิอร่อยไหม
อ่ะ
อร่อยไหมโอ้
ต้องพรุ่งนี้ค่ะ ร้อนๆไม่แซ่บ
ปกติแล้วลูกสาวผมเนี่ยถ้าเป็นขนมไทยพวกอะไรจะไม่ค่อยกินนะครับ
อืม
แต่ไอตัวเนี้ย คือถามหาจนของหมดเนี่ยผมก็งงอยู่ตรงเนี้ยครับผมก็ถามหาจนของ
ครับ
นะครับ
อันนี้มันหากินยากด้วยนะเนาะ
จริงๆครับมันหากินยากครับปีละครั้งครับ
อันนี้ใครชวนนี่แม่โตเหรอครับ
ใช่ก็คือจะเป็นที่เนี่ยจะทำอะไรก็คือเหมือนว่าจะเป็น ตัวตั้งตัวตีในการที่ว่าประชาสัมพันธ์ก็พาทำแล้วก็
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านก็จะมาก็รวมตัวกันมาทำ
ครับ
นะครับมาช่วยกันครับคนละไม้คนละมือครับผมนะครับ
อ่ะอันนี้ก็เตาใหม่นะครับเนี่ยอันนี้สดๆเลย
ครับ
ของแม่โตสูตรไม่เหมือนเขาคนละสูตรจ้า อันนี้เอาไว้ได้นาน ไม่ได้ เดี๋ยวสักครู่
นี่ก็จะเป็นน้ำแบบนี้ก่อน
อันนี้น้ำกะทิ
อืมครับ
ยังไม่
ยังอยู่อันนี้ยังกระทะนี่ยังอยู่ยังไม่เหนียวพอ
พักก่อนค่ะพักก่อนค่ะกินน้ำ
นี่ก็กระทะสุดท้ายละ ครับ ก็ ปีหนึ่งเราก็จะมี ครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ ติดตาม ตอนต่อไปของช่องบุรีรัมย์180องศาเราจะ มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับผมตอนนี้ก็โอ้สู้ไม่ไหวครับเดี๋ยวไปก่อนครับควันเยอะเหลือเกินครับผม
สวัสดีครับ